คุณลีน่าจังก็รู้ว่าไม่ถูกจริง ทำหน้าที่รับจ้างคอยเชียร์ คอยชม จะ จะมีหน้าที่คอยด่า เขาจ้างคุณ คุณก็ทำเพื่อเงิน คุณก็พูดไปเรื่อย
นี่ค่ะโอนเงินมานะคะ วันที่เก้าตุลาคม วันที่เก้าตุลาคมนะคะจ่ายดิฉันแสนห้าแล้วฉันจะไปรู้เรื่องที่เขาวางแผนกันได้ยังไงเขาเพิ่งจะมาจ้างฉันวันที่เก้าตุลาคมหลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยี่สิบสี่ล้านเก้าวัน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนางก็ไป ไปเล่าให้ผู้ชายฝ่ายนั้นนะฟังว่า ฉันเนี่ยไปยุนางให้นางทะเลาะกับเขาบุกไปบ้านนางนางไม่ได้จ้างไม่ได้เชิญแล้วก็ไปเสี้ยมให้นางเนี่ยฟ้องเสี้ยมให้นางทะเลาะเสี้ยมให้นางเลิกจ้างเขาไม่มี ไม่มีแล้วก็สักครู่ก็ซี อี โอ โทรมาทางไลน์บอกแม่หนูกราบขอร้องนะคะหยุดพูดถึงหงทองอ่ะ หยุดพูดได้ยังไงฉันเสียหาย เขาบอกว่า ลูกชายเขามีสิทธิ์ออกมาพูดเพื่อปกป้องแม่เขาแต่ตัวเขาว่าไม่เคยเห็นเลยลูกชายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉันก็ไม่เคยเห็นเพราะฉันไปบ้านเขาแค่ครั้งเดียวชั่วโมงเดียว ฉันเข้าใจค่ะว่าคุณน่ะรักแม่คุณปกป้องครอบครัวคุณมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่การที่คุณเนี่ยมาไลฟ์สดแล้วอ่านจากสคริปต์ที่มีคนน่ะลากแล้วให้คุณใส่ร้ายฉันน่ะอย่าตกเป็นเครื่องมือเขาเลยมันเสียอนาคตเพราะว่าถ้าฉันไปแจ้งความก็ได้แต่ฉันเนี่ยไม่ค่อยอยากทำเพราะอะไรรู้ปะสงสารเด็กฉันขอร้องนะคะ เว็บสลากออนไลน์ทั้งสองเว็บคุณทะเลาะกันแอปทั้งสองแอปทะเลาะกัน อย่าเอาฉันเข้าไปเกี่ยวข้องฉันไม่ได้เกี่ยวเข้าใจไหมคะ